วันนี้เราก็จะมาอยู่ใน map เล็บ mine4DeaTH นะฮะกันอีกครั้งกันรายการ
เดี๋ยว กิน
เขาเรียกอะไรนะคาร์บอนทีวี อยู่ mine4DeaTH นะฮะ แล้วอันนี้คือเครื่องบินที่ล่อนลงมา เหมือนเราเป็นพระเอกไงก็ไม่รู้เลย อ้าวเบสไปไหนน่ะ นี่ก็คือธนูไม่ได้มันได้บรรยากาศมอดปืนเลยนะ
อะไรอ่ะเมื่อกี้
โอเค เรากระสุนไปจำอย่างจำเป็น และอันนี้ก็แอปเปิลทองแอปเปิลทอง2อัน คนละ3นะ อันเนี้ย นั่นท็อตอีก โอเค แล้วก็ขนม
เดี๋ยว ทำไมมันช้า
แล้วแอปเปิลทองก็อยู่อย่างนี้ โอเค ก็คือเราต้องทำภารกิจนั่นก็คือหยุด spawner ทั้งหมด ไม่มาเลยวะ
เขียว
เฮ้
เขาไม่มี
เกมช้า
ยเฮ้ย
แล้วเอ้ยกดผิดกดผิด
เมื่อกี้มันเตะ
อุ้ยปืนด้วยอ่ะถูกไหม
เฮ้ยเบสแต่เอากระสุนไปนิดนึงพอนะ เพราะมันจะเปลืองหน้า พอแล้วล่ะเบส เราเอาไปแค่64คูณ6เอ้ยคูณ3เอ้ย1 2 3 64 6อันอ่ะ
แล้วเอาไปมากกว่า6อีก
เบสเร็วๆด้วย
เฮ้ยกระสุนมาอยู่เดียว
เฮ้ย ฮะ
ดูเนี่ยเนี่ย
มาเบสภารกิจก็คือหยุด spawner ทั้งหมดป่ะ
เราซื้อของ
ป่ะ เอ้ยเสื้อเกราะเขาเท่จริง
เฮ้ยดาบไม้ ดาบไม้เท่มาก
แป้ว
เสื้อเกราะเพชรอย่างเท่
ฮะเรานอน save ก่อน โอเค มันก็ save อยู่ให้อยู่แล้วอ่ะป้าเบสป่ะ เฮ้ยลืมดาบไม้
เดี๋ยว <laughs> เอาดาบไม้ไปด้วยอ่ะวิ่งเกือบวิ่งเข้ากองไฟ
เอาดาบไม้ไป1อันพอ
เอาไปเนี่ย
พอ
ซอมบี้หน้าตาน่ากลัว
ก็น่ากลัวอยู่พอสมควรอ่ะ หน้ายิ่งกว่าอาเบะอีกอ่ะ โอ้ย เสียงมาแล้ว ภารกิจก็คือหยุด spawner อู้ มาถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย ถอย นี่ ลูกซองนะ เราจะทำการค่อยๆไป ข้างบนคือ spawner
เฮ้ยนั่นไงซอมบี้ซอมบี้
ข้างบนคือ spawner เราต้องหยุด spawner ทั้งหมด
เฮ้ยนี่มันเขียนว่าอะไรเนี่ยวะเนี่ย อะไรวะ
เบสเขาบอก
ลุย
เบสภารกิจก็คือหยุด spawner ทั้งหมดเบส
เที่ยวแพ็กอย่างร้อนเลย
เฮ้ยเบสข้างบนนี้มี
มันถ่ายแล้วตั้งค่าความสว่างอีกฝั่ง ซอมบี้น่ากลัว
เออ ชั้นบนขึ้นไปดีเปล่า
นะ
ไม่อ่ะ ทางนี้
เฮ้ยมันมีทางวินเนอร์ วินเนอร์
อ๋อ
นะ
ฮะ อันนี้ไงเขาบอกให้ลงไปเนี่ยลูกศรที่เราบอกเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ย ซอมบี้ล็อกเหรอ ล็อกเหรอ ยอมล็อกเหรอ
อุ้ย creeper
อุ้ยเวน
อุ้ย diamond 2ก้อน
นี่หน้าอย่างงอน เฮ้ย Enderman เฮ้ย
Enderman เฮ้ยอย่าใช้ไม้ใช้ไม้เบสบอล
เฮ้ย creeper creeper เฮ้ย
เราไม่ไหวละเราแอปเปิลทองโดยด่วนนะ
อ่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยวยิงมันก่อน
โอ้ Enderman เฮ้ย Enderman มาเบส อยู่ตรงมุมก่อน เดี๋ยวค่อยย่อง
เฮ้ยกลับมาดิ
เบสลงไป ทางไหนวะ เอ้ย
เฮ้ย
เข้ามาแบบนี่เบสทางนี้ทางนี้
เข้าไปข้างในตาย
เราต้องถือไม้เบสบอลไว้เผื่อมันจะมาจะเออีก
ชีวิตก่อน
ด้านล่างซอมบี้เยอะนั่นน่ะ
ความหิวเรา
เฮ้ย บอกแล้วว่ามันจะโผล่มาตอนไหนก็ได้
ซื้อเมาส์ใหม่
เฮ้ย
ซื้อเมาส์ เฮ้ย creeper เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหน ห้องนี้ไม่มีอะไร
เละแล้ว
โอ้เบส อย่ายิงใส่ Enderman นะ อะไรก็ตามห้ามยิงใส่ Enderman
เฮ้ยซอมบี้ มาดิ
เบสแมงมุมมา
เฮ้ยแมงมุมโห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย skeleton หน้า
เฮ้ยเบสเราเจอที่ละ น่ะที่ตรงนั้นดีมากเลยอะเบส
skeleton หน้าโห
เฮ้ยเบสมาตรงนี้เบส
เดี๋ยวโดนลุมอยู่
เดี๋ยวเราช่วยยิง
เฮ้ย ฟังอีก
โอ้ย ใคร เบส
เวรกรรมหลุด
โอ้โอ้โอ้ เวรกรรมเวรกรรมขอโทษ
อ้าว
เบส ไม่น่าออกเลย
เราหลุด
อ๋อเรามี plugin อันนี้อยู่ไม่เป็นไร
เย้ยของยังอยู่
เบสมาตามเรามา
โหตกเครื่องบินเหรอ
เปล่าเครื่องบิน
โอ้ยังเท่เลย ตอนนี้เราเข้าสายพัก
เบส มาแล้ว เฮ้ยเบสเราเจอห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเปล่า
หยุดเอ้ยของเรา
การทอง
เราทำการหยุดแล้ว
เนี่ยโอ้โหเราหลงทาง
ตามมาหลังเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
อ่ะ กินเอาแล้ว
เอ้าเฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนวะ หลอนเลย เบสมา ที่เดิม โอ้ยตกใจ เขียวนะ
เนี่ย
ถอยถอย
ต่อย อย่างนี้ต้องใช้จัดเลย
นี่ โอเค
เดี๋ยว save ก่อน save
เซฟแล้วก็ลุกขึ้นมาลุก
แต่เหมือนจะเช้านะ
ฮะ ยังไงเราก็ต้องมีภารกิจเดิม ไม่เคยจะรอเพื่อนอ่ะ
อ้าวมันนึกว่าวินเนอร์ที
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างอ่ะ ทำเอง
อ๋อเอ้ย เบสมา
อย่างเนียน ติดใจที่แผ่
ทางรถเป็นไฟ ร้อนแรงดังกับไฟเยอะ
เที่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแมว
เห็นนะว่าผมเป็น assassin ในการใช้ปืน
ทำไม skeleton หน้าตาแปลกๆ
หน้าตาเหมือนใหญ่สักอะ
เฮ้ยใส่หน้าเว้ย
ลงมา จะไปไหนเอ้ย
<laughs>
ได้ลงมาสมใจ
เฮ้ย creeper
ถอยดิ ถอยไปดิ creeper
ไปเร็วไป เฮ้ย
ยิงโดนเราอีก
ขอโทษ creeper หน้าตาแปลกๆนะ ไปตัวเลย แทงตัวแล้ว
<laughs> เราต้องเอาอาวุธแล้วก็อาหารแล้วก็ อาหาร
ว่าตรงที่เราโดน creeper บึ้ม
เบสมา ตอนเช้าละ
ก็ได้บล็อกเหล็กมา
เบสเราจะปรับให้กลายเป็นตอนกลางคืนอีกครั้งหนึ่ง เบสมาตามเรามาเบส
เฮ้ยนี่เช้าเหรอเนี่ย
เออก็ใช่นี่นะน่ะตรงเนี้ย
นั่นวะเฮ้ยเนี่ย แถวมีซอมบี้
เออ เนี่ยเบสตามเรามาไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยปลอดภัย 100% แต่
เฮ้ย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 
เนี่ยเบสมาไอ้ตรงเนี้ยปลอดภัย 100%
เฮ้ยเราขึ้นไปไม่ได้เฮ้ยมันดอกทอง
เนี่ย เออ
ให้ทองเรา
เบสอยู่ไอ้ตรงนู้น
เป็นไง
เดี๋ยวเราต้องหามองดูสปาว นี่ไง เสร็จอีกภารกิจหนึ่ง
เฮ้ยเรามี diamond กับโคน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไม่รู้ว่าเราได้หมวกเหล็กมาได้ไง
ฮะแล้วเราได้รางรถไฟมาเป็นกระดาษเบสดูเนี่ยรางรถไฟเบส เนี่ยรางรถไฟเนี่ย ล็อกอ่ะ
เฮ้ย มันจะแพ็กเหรอคะ
เฮ้ยมีสลามว่ะ แต่สลามน่ากลัว ไว้แหละ
เรา
เดี๋ยว
เลิกกระโดดไม่ค่อยเก่ง โอ้ยแสบ
ก็บอกแล้ว ฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เ
โทษที
ฮ้ย นี่
เดี๋ยวลงไปละ โอ้
ว้าว
ยเบสเนี่ยแหละด่าน2เบส โหเบสดูดิ
ไหนเมืองเป็นยังไง
เบสดูสลามบอล
ลามอน
ตูดชัด
ยังโหดอะลามอน โอ้ยมืด
ในที่มืดเราก็มองเห็นได้ถอย
บอม
<laughs> ก็บอกไว้แล้วไง
โอ้ย
ก็บอกแล้วว่าถอย เนี่ยท็อตอ่ะจะวางทำไมโอ้เขามีไว้ให้อยู่สปาวมอน
เหรอ
เออ
เอาท็อตมา
โดคือจิตวิญญาณ
อย่าโด
เบสตอนนี้ถึงจะปักได้เบส มันมืดจริงๆนะ
เฮ้ยนี่มันดิน
นิดนึงนะฮะ
โอ้ย ยิ่งกว่ามืดอีกอะเนี่ย
เฮ้ยขนาดสว่างแล้วนะเนี่ย ขนาดเราปรับสว่างแล้วนะยังได้แค่นี้เอง
ข้างบนเป็นบล็อกอะไรสีดำไม่รู้อะ
ใช่ก็คือจะเป็นโดม
ตอนนี้เราเหมือนโดนเมฆดำๆปิดอยู่
นะครับขอให้ดีขึ้นหน่อยนะฮะขอปรับตอนเช้า ให้มันเป็นหมอก
เช้าก็ยังมืดเหมือนเดิมเลย
แต่ก็ยังเห็นอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเบสอย่างน้อยเราก็เห็นเงาอ่ะ
เออว่ะเฮ้ยดีอ่ะ
ซิกแพคนี่เขาล็อกจริง
วายเอาเว้ย เรายิงไม่โดนสักดอกเลย
เราโดนไป2ตัว เฮ้ย creeper ใช่ไหมน่ะนั่นว่าแล้วเขาว่าตัว
เฮ้ย skeleton เฮ้ย
แมงมุมเยอะแยะ skeleton
ว่า texture pack เขาเจ๋งจริง แมงมุมแทนตัวยังไงไม่รู้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันเยอะไปวะ ถ้าใช้ดาบถ้า
เฮ้ยอย่าใช้ดาบเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อยเราเคลียร์ให้
สามัคคีไว้วินเนอร์เล่นสายอะไร
สาย
เราขอเล่นสายธนูเหอะป๊อต ดาบเฉพาะมีตัวอยู่ใกล้ๆ
โอเค เราก็สายธนู
ชมรมคนธนูครับ ที่สายธนูไม่ใช่เพราะอะไรหรอก
เฮ้ยผมจะยิงไว้เป็นพิเศษหน่อย โอ้ข้างหน้า Enderman
ปกติเรายิงเก่งเนี่ยเฮ้ยซอมบี้เลยวะเนี่ย
เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ย ไอ
เฮ้ยเฮ้ยไอเฮ้ยอย่าเวสตอนนี้เปลี่ยนเป็นสายดาบด่วน
ไหนเฮ้ย อย่าไปกลับมาเฮ้ย creeper เดี๋ยวยิง creeper เฮ้ย
เฮ้ยเบส
เฮ้ย ฮะ เนอร์อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเบส Enderman
ไป
เขามาสิ
ไปมาดิ
มี mod ตัวใหม่
เอา ดูเหรอ เออเอาโหด
skeleton เหรอ
เฮ้ย
สู้พลโทวิน สู้พลโทมามอนไม่ได้
แล้วเอาพลไงวะ
เอ้ยงั้นเราเปลี่ยนเป็นพลเอกดีกว่าพลโทยศมันน้อยไป
เราพลออกครับ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอพักพลังเลย เฮ้ยวินเนอร์ถอยเอา ถอย
เบสรู้ใช่ไหมว่าถ้าหลอดอาหารเหลือน้อยกว่า2อ่ะเลือดจะไม่เพิ่ม
เฮ้ยเลือดเราเพิ่มอ่ะ เราขออยู่นิ่งๆ
โดน Enderman
เฮ้ยหมอก อยากไปเล่นกับมัน ขอแนะนำเลยอย่าไปเล่นกับมันเลย เฮ้ย แมงมุมนี่เราต้องโจมตีตลอดเลย แมงมุมมันเร็วอ่ะ
เรียบร้อย
ใจแมงมุมโหดอยากขอจัดการอีก เฮ้ย
เฮ้ยเบสเราเปลี่ยนเป็นสาย warrior ก่อน
เราสายธนูนะ เราไม่ค่อยเล่นกับ Enderman
เรียบร้อย
นี่ ไปไป เก็บเนื้อซอมบี้เป็นเสบียงก่อน
เบสดูเหมือนว่าเราจะเข้าเขตถนนแล้วอะ ตามหา spawn ก่อนเลย
เฮ้ย creeper วินเนอร์ creeper
เฮ้ยมัน
ฟัง
เฮ้ย spawn creeper แน่เลย เฮ้ยเบสเราเผลอเอาดาบเอ้ยเราเผลอเอาแค่ธนูมาแค่อันเดียวอะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ดาบอ่ะ
เฮ้ยดาบเรามี
อ้าวหรือว่าอะไร ก็ละครสัตว์
เออ
ว่าวงหมายถึงว่า รถไต่ถังก็คือ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นั่นเอาสัตว์เล่นนี่ขนาด
มันเล็งแต่วินเนอร์อ่ะ หนีแรงเลยนะ
โอ้ยเบสตูด <laughs> ตูดของท่านไม่อาจจะไม่ปลอดภัยเพราะ creeper
ว่าอันนี้มันคืออะไรที่เราเหยียบอยู่
เคชุเคนนั่นเอง
เดี๋ยวเนี่ยค่ะ
เฮ้ยเบสนี่มันตึกนี่ว่ะเฮ้ย spawn อาจจะอยู่ช่องแคบระหว่างมิติก็ได้
เฮ้ยซอมบี้ เอาซอมบี้ชัวร์
โอ้ยเบสตามมา
เฮ้ยเดี๋ยวโดนซอมบี้ลุม แล้วก็โดนลุมใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ ข้างหลังก็เป็นเมืองเว้ย อยู่กันคนละฝั่งเลย
เออ เฮ้ยสนุกอ่ะ
อัดไปด้วยมันไปด้วย
เฮ้ยเหมือนรู้สึกเหมือนมืดขึ้น
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ก็ควรเอาลูกธนูมาเยอะๆนะ
กล่องเพลง เบสเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องมีคนหนึ่งยอมตายไปเอาอ่ะ
ตอนนี้เรามีหมวกอีก
คนคนนั้นก็คือเรา
เรามี
สิ้นพระชน
หมวกอีกอยู่
เบสปล่อยเราไปเราอยากตาย
โอ้ย
จะได้จะเสี่ยงชีวิต
ก็ได้โหทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เบสเดี๋ยวดิเดี๋ยวเบสอยู่คนเดียวไปก่อน เฮ้ย
ตอนนี้เรามีลูกธนูเยอะ แล้วก็ creeper พี่เว้ยเฮ้ย โหทิ้งเลยอ่ะเนี่ยโอ้ย creeper
เบสเดี๋ยวเบสนั่นไปก่อน
เดี๋ยวกินขนมปังก่อน
เดี๋ยวเอาเสบียงมาเผื่อด้วยเรามีคุกกี้8 อันอ่ะ
เรามีแต่เนื้อซอมบี้เนี่ย
เดี๋ยวเราเอาปืนมาเผื่อด้วย2 อันแล้วก็กระสุน
มาเร็ว
ไม่เขาเล่นตลก
ดาบอีก
ตอนนี้เรามีหมวกไอ้ซอมบี้มันอย่างโหดอะ drop มาให้เรา
มันรักเบสเนี่ย
เฮ้ยมันเห็นเราแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบสคุกกี้ไป1 2 3 4เอ้ยเอามา1 อัน
ที่เหรอ
อ่ะปืน
ก็รอดูรอบ
ไรเฟิล
ไม่ต้องขอบคุณ
เฮ้ย
ตลอด
เบสเอาไรเฟิลไป
เออ
เบส
ผู้หญิง
มาเอาของดิ ลูกซองอะไรเนี่ย
ไอเฟิลนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวช่วยยิงสเกล มาดิสายธนูเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคีย์บอร์ด
เฮ้ย creeper
spin คีย์บอร์ด spin
นะ เฮ้ยต้องขอขอบคุณ creeper อะฆ่าซอมบี้ด้วย
เฮ้ยเบสเรารู้วิธีการยิงวะ
มีอะไร
น่ะวิธีการยิงรัว เบสในครัวจะมีของเสมอ ตัว
ไม่มี
บัตโท
โอ้ย เฮ้ย เนาะ เจอน้ำแข็งอะ แต่เหมือนไม่ใช่น้ำแข็งเลย
เออเบสป่ะ
นี่คือด่านต่อไป
ใช่
เรียน น้ำแข็ง เหมือนลวดเลย
ขอวิจารณ์ วิพากษ์เฮ้ยนี่มันโอ้โหด่านนี้นี่มันที่เราเคยเล่นกันครั้งแรกไงก่อนที่เราจะมารีวิว
ที่
มาในงานตู้
เฮ้ยยายแมงมุมนี่หว่า
ไปแล้ว
ยายแมงมุมกับโซแซน
ฮะแล้วแอบกอง
มาดิ จ้ะ
ใช่ใช่
เรายิง มันเป็นนักสู้ยิงวะเนี่ย
ถ้าเข้าไปน็อกอเลย
เบสข้างในนั้นเป็น spawn pig ซอมบี้นะ ตรงนี้มันมีกล่อง เฮ้ยเบสอยู่ไหนอะ
เราจะวิ่งแล้วนะ เราไปวิ่งละ
อ่ะงั้นเราก็ต้องขอ
ดูเฉย
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็เบสไปวิ่ง